แต่ว่ามันบาง
เดี๋ยวผมขายซื้อถุงครับ
อาครับ
ฮะ
แป๊บหนึ่ง ผมพูดมาซื้อไหมครับ
อืม
ถามแม่
เออ
แป๊บหนึ่งครับมันไปซื้อถุงอยู่ครับ
เขาบอก
ปลาธรรมชาตินะครับผมปลาจากน้ำยั่งเนี่ยบ่ครับผม
แม่นครับ
อืมน้ำมันนี่มันเดี๋ยวเดี๋ยวมัน
อืม
เสีย
ขาด
เราก็หักเขาบอกว่า
อา ปลาข้าวปลาหยังเยอะแยะนะ
เลือกให้แน่ปลาจังสิจักโลให้
ไปแป้งครับ
อืม
แน่ได้บ่ ก็สิเป่าไปแป้ง
ถุงอยู่ใส่
อันนี้ปลาหยังเฮือนั่นปลานกเขาบ่
แม่นครับ
ปลาจังไดล่ะคั่น
ตลาด
ปลาแม่นอยู่ล่ะว่า
เดี๋ยวครับ
จ้ะ เลือกให้แน่แน่แน่อย่าเอาบ่นอ ปลากดว่าก็มี
ปลากดก็มี ครับมื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องนะครับผมมาเบิ่ง น้ำนะครับ แม่น้ำยั่งนะครับผมเดี๋ยวนี้ก็ ผนังก็ขาดแล้วครับผม เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งนะครับผมว่าขาดหม่องใดนะครับฝนตกหนักเลยครับช่วงนี้ ทั้งสองฝากฝั่งนะครับผมน้ำหลายหลายครับ น้ำท่วมทางหมดแล้วครับผม น้ำท่วมทางแล้วครับทางขาดไปบ่ได้แล้วครับผม น้ำไหลครับมวลน้ำ นะครับบ้านบางหลังก็ท่วมแล้วนะครับผม น้ำไหลแห้งครับพ่อแม่พี่น้องครับผม นะครับน้ำ ท่วมเบิดแล้วครับผม อันนี้มองแม่น้ำยั่งนะครับผม เดี๋ยวพาพ่อแม่พี่น้องนะครับผมขี่รถ เลาะเบิ่งนะครับผม น้ำท่วมหลายบ่ครับผม โอ้อีกฝั่งหนึ่งขาวฝ่าแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง ขาวเบิดเลยครับผม นี่ครับ อันนี้หน้าเขาบ่เห็นนะครับบ่เห็นต้นเขาท่วมมิดเลย เบิดโอ้ฝั่งนี้ก็บ่เห็นต้นเขาเลยนะครับ ท่วมเบิดเลย
มันผักตบ
ฝนตกแล้วครับมือสองมือที่ผ่านมาครับผม อำเภอเสลภูมิ ขาวเบิดครับ แถวบ้านหนองผักตบเด้อครับผม นี่ครับทางที่เขาหนองผักตบแล้วครับผม ตำบลเล่าน้อยอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับผม นี่ครับผมบรรยากาศช่วงสายจังหน่อย ในเพิ่นก็ขายปลานะครับผมแม่คงแม่ค้าก็ขายปลานะครับ สองฝากฟังนี่ก็ มีแต่น้ำแล้วครับพ่อแม่พี่น้องครับ น้ำมัน ฝนที่ตกลงมาครับแม่น้ำยั่งครับ เชื่อมต่อกันแล้วครับกับแม่น้ำชีครับ แต่ว่าทางนี้ก็จะเป็นแม่น้ำยั่งครับ นี่ครับอีกฝั่งหนึ่งสองฝั่งนะครับผม สองฝั่งก็ท่วมเบิดครับบ่เห็นต้นเขาเลยครับผม ต้นเขาปกติก็กำลังเขียวครับ เงี้ยหลังนี้ที่หลุดพ้นได้เพราะว่าเพิ่นยกสูงนะครับผม หลังนี้ครับ แต่ว่าอาชีพใหม่ของเพิ่นก็คือขายปลาแล้วครับจับปลาจาก แม่น้ำยั่งนี่ครับมาขาย ครับผม นั่นแหละครับอาชีพเพิ่น หาอยากหากิน ครับโอ้ม่วนน้ำไหลครับผม น้ำก็ไหล ไหลแห้งเลย เอาคุณพ่อมานบ่
ไอ้
เออ ปลาป่ามาแต่นี่เลยบ่พ่อ อ๋อ มันขาดแต่เมื่อคืนบ่ครับพ่อ
อ่านบ้าง
ขาดเมื่อวานนะ โอ้ปลาหลายครับผม ปลาปลาเต้นดงเดงดงเดงเนี่ย นี่ครับบรรยากาศสดๆครับผม พนัง กันระหว่างถนนครับผม นะครับเพิ่นก็ยกย่อเห็นบ่ครับ ยกย่อปลา ที่ขึ้นมาที่เขาเจ้าไปขายครับ นะครับเพิ่นยกขึ้นได้หลายหลายครับปลามันหลายนะครับ นั่นนะครับผมเป็นดงเด้งดงเด้งดงเด้งเนี่ยครับผม ตัวที่กั้นนะครับกั้นระหว่าง น้ำยั่งนะครับ กับช่วงถนน มาบ่ได้แล้วครับผม ถนนถูกตัดขาดแล้ว นี่ครับปลา นะครับคุณพ่อเพิ่นก็ กำลังเบิ่งอยู่นะครับว่าปลา ปลาจะอยู่ช่วงใดช่วงใดครับเพิ่นก็จะ ทำการจะหว่านนะครับผม ไหลแห้งครับน้ำครับน้ำมา ที่ฝนตกมาแล้วครับผม มือสองมือที่ผ่านมา วันข้าวเดียวก็ได้แล้วผมนะ
บาทก้มบาทหน้าก็ได้อยู่ ต้นยังบาทปลาเลียน โอ้โห ไอ้บาทละโตสองโต
ปลาอย่างพ่อนะ
ปลากุ้ม
อ๋อ
ปลาสอย
อ๋อปลาสร้อย
ปลากุ้ม ปลาขาวหน้า
ครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมนะครับที่รับชมจนจบคลิปนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องนาเมืองหนึ่งศูนย์หนึ่งนำเด้อครับขอบพระคุณหลายๆครับ